พี่ขอถามหน่อยว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
9 เดือน
มัวแต่กินน่ะเขาไม่ฟังอะไรเลยเขาแบบ
นักศึกษาจะชอบสั่งข้าวเขียวหวาน
อุ้ยนักศึกษา
อุ้ยเหมาะกับ
จะหมด
เด็กๆอุ้ย
ผมเลยอะมาเร็ว
อ่ะคุณตุ้ยชิม
หมดก่อนเพื่อนทุกทีเลย
ฮะ ดูแล้ว ก็ดีนะ ดูก็มีคนเมนเข้ามาอยู่ว่าเออรู้สึกซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดูแล้วน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนางก็แบบว่าเออ ก็ไม่คิดว่าสาวประเภทสอง alcazar show อยู่มานานเกือบ40 ปีเนาะจะมาเจอวิกฤตเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนก็กระแตกซักเซนกันไปหมดคนละทิศคนละทางเนาะ เข้าใจ
แฟนขับอะไรนี่ขับเองอยู่ เนาะ ไปหาน้องก้าว graphic designer ที่ อัลคาซ่าครับ ตอนนี้ไปขายขนมจีนเดี๋ยววันนี้ไปช่วย อุดหนุนแล้วก็ช่วยโปรโมทแล้วก็เยี่ยมเยียนคิดถึงกัน นะครับ
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง กลายเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอในทุกที
เอาก็บอกว่าทุกอย่างไงมา
ไม่อันนี้แล้วพี่ตุ๋ยจะเอาแบบยำแซ่บหรือว่า
เอาเนี่ย
ใส่กับน้ำยา
ฮะอันนี้มันลวกหรืออะไร ก็ดูมันนั่งดิเก่งปะ มันนั่งกิน
ค่ะวันนี้เราก็มาร้านที่ไหนนะครับคุณตุ้ย
บางแสนครับผมร้านน้องก้าวเป็น
น้องก้าว
graphic designer ของเราเอง
ร้านขนมจีนขมิ้นซอยสดใสค่ะ
ซอยสดใส
สดใสเหมือนชื่อซอย
อืม อืมทำไมถึงชื่อขมิ้นน่ะ
ตอนแรกเราอยากทำให้เป็นชาวปากใต้ มาลงที่นี่
อ๋อจะเป็นออกแนวใต้
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยมีร้านอาหารใต้มีแต่ข้าวแกงทั่วไปค่ะ
ๆอ๋อ
ก็เลยเราก็เลยนึกถึงขมิ้นเป็นหลักแล้วก็มีประโยชน์ด้วยอะไรด้วยก็เลยรู้สึกว่าขมิ้นน่ารักดีก็เลยเอาขมิ้นดีกว่าแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
เฮ้ยอร่อยเนี่ย
ก็ฟังแล้วมันจำง่ายด้วย
เปิดมานานยัง
เปิดมาจะ9 เดือนแล้วค่ะ
อืม9 เดือนแล้วนะ9 เดือนแล้วเด็กๆเด็กๆนี่คือเด็กยังไงคะ
เอาพามาดูที่มีอะไรบ้างเนี่ย ใกล้ๆใกล้ๆจะได้
เด็ก
เด็ก
นั่งกิน
ของผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก
นักศึกษาค่ะ
เอาชี้เรามีอะไรบ้างแนะนำ
อ่ะ
อันนี้เด็กๆจะชอบทานนักศึกษาจะชอบสั่งข้าวเขียวหวาน
อุ้ยนักศึกษา
อุ้ยเหมาะกับผม
จะหมด
เด็กๆอุ้ยอ่ะคุณตุ้ย
เลยอะมาเร็ว
หมดก่อนเพื่อนทุกทีเลย
ชิม อ่ะคุณตุ้ยชิมเลย
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะชอบสั่งปู
ผมครับ
ถ้ารสจัดๆหน่อยชอบเนื้อหน่อยก็จะเป็น
โอ้เผ็ด
เผ็ดไหม
ไตปลา
ไก่ปลานี่ก็คือใต้
อืม
ใช่แต่ถ้าพวก
เนาะถูกไหม
healthy ไม่ชอบกะทิก็จะเป็นป่า
อืมอันนี้
ส่วนกลางกับใต้นี่คือก็สูสีแล้วแต่คนจะเลือกทาน
น้ำยาป่า
อืม
แต่ละวัน
โอเค
บางคนอยากทานอันนี้อันนี้ผสมกันก็ได้
สีสันน่ากินเนาะจัดจ้านนะจัด
อืม
แล้วอะไรที่แบบว่าหมดก่อน
จ้าน
เขียวหวานเลยค่ะ
เขียวหวานเนาะโอ้แต่คนไทยชอบ
เขียวหวานเลยใช่ไหม
จะทำสองหม้อก็หมด
กินเขียวหวาน อืมหรอ
ใช่เพราะว่ามัน
อ้าว
ดีอ่ะ
คงมันนัวค่ะ
อืม
มันนัว
แต่พี่ว่าธรรมดานะ
โอ้ขายดีอย่างงี้ก็ไม่กลับไปทำงานแล้วใช่ไหม
อุ้ยตาย
ถ้าพี่ตุ๋ยต้องการก้าวกลับนะ ถ้าพี่ตุ๋ยยังต้องการก้าวอยู่ก้าวกลับนะ
เอ้ย
ต้องการสิครับ
น้องการสิคะ
อืมเขาคิดถึงขนาดนี้
เอ
จริงเหรอ
คุณขาคุณมาเป็น
อ
ร้านแรกๆเลยนะ
ร้านแรกเลย
เขาเคยออกรายการเราไงอันคาพาพาทอไงใช่ไหมตอนนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ร้านอ๋อร้านน้องเนี่ยเหรอไม่ค่อยเห็นหน้าไม่รู้
นี่แหละค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างช่วงนี้ช่วงเจโค
ลุงเจโค
ก็บางวันก็ดีบางวันก็แย่ค่ะมันแล้วแต่สถานเพราะว่าเราไม่ทราบสถานการณ์คือบางทีนักศึกษาก็ปิดเทอมเรียนออนไลน์บางคนก็
ทำไมอ่ะ อืม
บางคณะก็เปิดบางคณะก็ปิดเราก็เลยไม่ทราบว่าต่อวันดีบางวันก็ยอดก็ตกอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
อืม
มันก็ไม่ได้สามารถ
อืม
คือเจาะจงไม่ได้แล้วแต่
ใช่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น
อืมอืม นั่นแหละ
พี่ขอแกงไก่อีกที่หนึ่งนะคะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
พี่เขาให้มาชิม
เอาเหรอ อุ๊ยตายแล้ว
แล้วไงก็คือมาเปิดร้านตอนเช้าทุกวันกี่โมง
ช่วงเช้าจะลงมาทำแกงก็คือพี่คนเมื่อกี้
อืม
จะทำเสร็จทั้งหมดประมาณก่อน8 โมงเช้าค่ะ แล้วก็พี่เขากับก้าวตอนแรกตอนนั้นที่เรายังทำอาคาซ่าอยู่ก็จะไป
อืม อืม
ทำงาน
อืมอืมอืม
ช่วงเย็นก็จะกลับมาดูร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่พอตอนที่อาคาซ่าปิดก็
อืม
อืม
ช่วงสักสายๆก็จะเริ่มเข้ามาแหละมาดูความเรียบร้อยมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
แล้วก็ ช่วยทำช่วยจัดถ้าบางทีมันวุ่นวายเราก็ช่วยถ้ามันไม่วุ่นวายเราก็ไปซื้อของพวก packaging อะไรพวกนี้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ตาม step แมคโครก็ไปหมด
ดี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 
อันนี้เห็นเขาพูดกันว่าเป็นดาว ใช่ไหม นี่ค่ะเมนูนี้ ลูกชิ้นปลาสอดไส้ไข่ปลาคุณตุ๋ยเทคค่ะให้คุณตุ๋ยเทค
อืม
งั้นมาช่วยแล้วนะ
เห็นไหมไม่กล้วยมาเขียวหวานเห็นไหมเขียวหวานชนะเลิศชนะเลิศ นะ
ไม่ใช่ที่มาอีกถ้วยหนึ่งเพราะว่าให้น้อง
นี่นี่นี่ดูให้ดูไส้ข้างในดูดู
อ่ะดู อื้อหือ
เห็นป่ะเออ
ขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะตรวจแล้วไม่เจอเจโค
อามสิคะอามสิคะเป็นไงครับ โอเคไหมครับ
<laughs> ได้อร่อย มันเด้งๆอ่ะแล้วข้างในมันแบบมีเค็มๆนิดๆมันเป็นไข่ปลาแบบว่ากำลังดี
มันเหมือนซาลาเปาไส้ครีมอยู่นะมีความเป็นซาลาเปาไส้ครีมเนาะ
เออแล้วมันไม่ได้แบบ ใช่กำลังดีกำลังดี
เนาะ เด้งมาก เนี่ยแล้วอันนี้คืออะไรอันนี้คือ
อันนี้ข้าวผัดพุงปลาค่ะ
อันนี้น่ากินนะสีสันน่ากินนะ ข้าวผัดพุงปลา
อืม
อร่อยไหมคะพี่
อร่อย
อร่อยครับอร่อยมากครับผม แต่จะเผ็ดสำหรับผมมันเผ็ดมันเผ็ดเผ็ดแต่ก็อร่อยนะเผ็ดแบบดียัง
อันนี้ต้องเอาข้าวมาด้วย
แบบว่า
กินไม่หยุดเลยนะนั่นคนนั้นอ่ะ
พี่ยังไม่ได้เห็นข้อติอะไรเลยนะคะคุณคะขอลูกชิ้นปลาหน่อยค่ะ
ที่เด็ดของร้านก็จะเป็นข้าวผัดพุงปลาใช่ค่ะ อันนี้ไตปลาเราก็ผัดเองนะคะ
อืม
ทำเองทุกอย่าง
อันไหนไตปลา
นะครับ
ก่อนคะเดี๋ยวพี่ขอถามหน่อยว่าน้องเนี้ยคือทำงานคนละแผนกกับที่
ฮะ
ของบริษัทเราใช่ไหมครับเหมือนว่า ไม่ได้อยู่ในแผนกของนักแสดงใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยู่เป็น graphic designer ไง
อืม อ๋อเหรอ
คุณมัวแต่กินนะมัวแต่กินไง มัวแต่กินไง
กราฟิกดีไซน์ซะ
มัวแต่กินไงดูเนี่ย
ไปอีกก่อนกูกลับบ้าน
ใจเย็นๆนะคุณแม่ค่ะ
นั่นแหละก็คิดถึงนะเลยมาหา
ใครที่ เนาะก็เลยมาหา
ดีใจว่ายังแบบ
อย่างน้อยก็ยังมีอะไรทำแก้เหงาเนาะ
มีอะไรทำแล้วทำแบบไม่ได้ทำเล่นๆน่ะนี่คือทำจริงจังแล้วนะ
ใช่จริงจัง
เดี๋ยวเขาจะขายแฟรนไชส์คุณแล้ว
เออ อีกหน่อยเผลอๆไม่กลับไปทำกับผมแล้วดูดี
ลูกค้าก็มาตลอดนะเมื่อกี้เนี้ยแก๊ปเกิร์ฟ
อร่อยขนาดนี้
ครับ
อ้าวก็ขายในร้านกาแฟ
ดี นะอร่อยอย่างนี้เดี๋ยวแวะมาหาบ่อยๆขับรถมา10
จัดจ้าน
ถึง 20 นาทีเองแป๊บเดียวจากพัทยา
ผล
ใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาทานนะคะร้านขมิ้นอร่อยแซ่บแบบใต้ๆเนาะ
อืม
รสมากเลยอ่ะ
อืม
อันเออเดี๋ยวพี่ขอถามหน่อยว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เขาบอกมาแล้ว8 เดือน
9 เดือน
มัวแต่กินน่ะเขาไม่ฟังอะไรเลยเขาแบบ เขากินอย่างเดียวเขาไม่ฟังเราละ
อ้าวเหรออีกแล้วเหรออ๋อก็
เขาพูดไปหมดแล้ว
ของมันอร่อยอะค่ะ
อร่อยเนาะไม่หยุดเลยอร่อยจริง
อืมก็ไม่ได้สนใจอะไร
กินอย่างเดียวเลยกูไม่สนใจเลย
ๆโดยเฉพาะลูกชิ้นอันเนี้ยเนี่ยแนะนำเลยมาต้องสั่งจริง ขนมเปี๊ยะอร่อยบอสชิมไปแล้วอร่อยไหมคะ
อืม โอ้หมดไปถาดนึงแล้วเนี่ยยังอยู่ซากนะ
หมดไปแล้วค่ะขนมเปี๊ยะอร่อยมาก ราคาจับต้องได้ในช่วงโควิด
อืม
ไม่ได้10 บาท
10 บาทโอ้ my god อิ่มท้องอยู่
อืม
ฝั่งร้านไหมคะ
อยากจะสั่งเนี่ย
อยากจะสั่งออเดอร์
นี่ค่ะ
เอาเรื่องอะไร Grab เหรอ
ทาง แก๊ปก็ได้
Grab Line Man อะไรอย่างงี้ไหม
LINE MAN foodpanda กำลังสมัครอยู่
Grab LINE MAN
Foodpanda กำลังสมัครอยู่
กำลังลงเมนูค่ะ
อยากมาทานที่ร้านมี
อืม
Facebook
Facebook ก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยก็คือขนมจีนขมิ้นร้านขมิ้นพอสดใส แล้วก็ Line แอดขมิ้นได้เลย
อืม
ก็คือช่องทางทุกช่องทางติดต่อเราไม่เพราะเราเป็นแอดมินคนเดียว
อ๋อ
เราตอบตลอดอยู่แล้วว่า
ได้เลยอย่างเงี้ยมีคนจีบทำไงวะเนี่ย ตอบเองด้วยเสร็จแน่เลย ไม่
อ้าวเว้ยแกมา
อุ้ยแก๊ปมาอีกคน
ขึ้นให้ทุกช่องทาง
สู้ๆเนาะในช่วงโควิดเนาะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
นั่นแหละก็
โควิดแล้วกัน
มาเยี่ยมเพราะคิดถึงจริงๆปกติเจอกัน
บอสคิดถึงก็เลยมาหา
เนาะปกติเจอกันทุกวัน
เจอกันทุกวัน
ไม่หรอกใช้งานทุกวันตอนนี้ไม่มีคนทำงานไม่มีคนทำงานให้ก็ทำเองทุกวัน
ตอนนี้ไม่มีคนทำ
เดี๋ยว
อาเดคนเร็ว
นะให้นี่ให้เลย
โหวิดีโอเลยวะ
เอาวิดีโอ
หนูว่าถ่ายรูป
ไม่มี
ตัวใหญ่
รางวัลที่หนึ่ง
ไปร้าน น้องหนุ่ม หนุ่มชื่อร้านจะสั่งก็สั่ง มาเปิดเตาแก๊ส
อ๋อเปิดเตาแก๊สเปิดไม่เป็นด้วยโอ้ตายแล้ว
เปิดยังไงวะเปิดดิ
ตายแล้ว
ไปนิดเดียวเอง เป็นไงบ้าง
ไงบ้างครับ
พูดดีๆนะ
พูดดีๆนะ
พูดดีๆว่า
ไม่ให้ออกใช่ไหม
ข้างกันในที่เคยว่าฝันในวันนี้